กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกมใช้สมองนะครับคนเราเนี่ยต้องใช้สมองนะครับบริหารสมองกันบ้างนะครับแน่เพราะว่าทุกวันนี้นี่มีแต่แบบเรื่องลงเรื่องราวทำให้สมองเราเสื่อมนะครับก็วันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสามัคคีคือพังนะครับที่โคพาร์กระต่ายชั่วนะครับในตอนที่4นะครับเราก็อยู่กับบูมบอยเบเกต PasuLoL พีนะครับแล้วก็น้องเล็กนะครับวันนี้เราจะไป ใช้สมองนะฮะถึงแม้จะไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยจะมีก็เถอะในตอนที่4นะครับใครที่ชอบฝากตบไลค์ไปก่อนเลยจะขอบคุณครับไปเอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV นะของเพื่อนนะครับวันนี้อยู่กับบูมบอยเบเกตพีเล็กแล้วก็พาสุนะครับมีใครหายไปไหมไม่มีนะ โอเค
ไม่มีครบ
เราอยู่กันในเกมที่วัด IQ สมองนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมโคพัก
ผมว่ามันสามัคคีมากกว่าสมอง
กลัวทั้งคู่ไอ้
กลัวใครทั้งคู่นะ part ที่แล้วนี่สมองกูเปิด กะโหลกกูเปิดออกมาเลย สมองกูออกมาดูทำไมพวกนี้มันโง่จังวะ
กูปิวเป็นฝากระโปรงเลย แม่ฝากระโปรง GTA
สมองกูเปิดมาดูแล้วมันจะทำเหี้ยอะไรกันโอเควันนี้เราอยู่ในที่ด่านที่8นะครับกับด่านที่ชื่อว่า Retro Games นะครับก็พร้อมแล้ว
เป็นสีด่านที่ยากมาก
มึงว่าใครทั้งหมด7คนใครเป็นเฮ้ยนี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อเราคุมแต่ละ
อ๋อเดี๋ยวกูรู้ว่ากูคุมสีฟ้ากูคุมสีฟ้า
เอาแล้วคือยังไงอ่ะ
เฮ้ยสนุกจังอ่ะ เกมสนุกจัง
ติดไงติดจนกว่ามันจะหมดป่ะอีก10 ครั้งอ่ะอีก10 ครั้ง
ต้อง
ต่ออย่าให้มีรูดิไอ้เปรต
ต่อแบบไม่ให้มีรูอ่ะ
มึงจะต่อฆ่าตัวตายกันดิพวกเหี้ย
มันดีที่มีรู
ไอ้กูลงตรงนู้นไกลๆรู้เลย
ต่อฆ่าตัวตายกูฆ่าตัวตายไปแล้ว
อะไรวะน่ะ
อ๋
อกูรู้ละมันเราต้องระเบิดได้10 ครั้งป่ะ
อย่าไปยุ่งสีเหลืองอย่าไปยุ่งสีเหลืองกูอย่าไปยุ่งสีเหลืองกู
ไม่ผมเข้าซอก
ดูกู
นั่นแหละลงตรงนั้นแหละถูกเอ้าชิบหายแล้วกู
เอาพี่เจมส์ลงพลาดแล้ว
อ๋อ no
มันกดหมุนไงพี่บุ๋ม
กด spacebar spacebar
กูช่วยแปะ กูช่วยแปะ
ผมหมุนไม่เป็น
แล้วทำไม จะลงยังไงอ่ะ
กูแย่
ไอ้ของกูจะตัดเลย ช่วยกูเลย
อะไรเหี้ยอะไรวะเนี่ย
reset มันไม่ให้เราระเบิดให้ได้10 รอบพี่
ได้
อ๋อ
ความสามัคคีกันค่อยๆลง
กูลงมาแล้ว
แล้วทำไมพี่ลงอย่างนั้นนะพี่เจม
ลงได้มันมีตัวต่ออยู่แล้วชิวเห็นป่ะ
นี่ดู
แล้วก็ต่อ
ใครก็ได้ อย่าแย่งกูดิ
ไอ้ยอย่าแย่งกูแล้วไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
เฮ้ยยังไงเราเบิดได้แล้วดิ
อ๋อระเบิด get ละ
อย่าลงตรงนั้นสีชมพูไม่จริงไม่เป็นไรได้อยู่ได้
เอ้ยสีฟ้าต่อตรงนี้ สีฟ้า
มึงดู
นั่นแหละ
เนี่ยเฮ้ยอย่าแย่งลูกกูอย่าแย่งลูกกู เฮ้ยดีดูกูสวยเลย
เออได้ ปั๊มมือ
เดี๋ยวกูแบนตรงนี้ให้โอเคมึงเอาแบนไป
เฮ้ย
เฮ้ยฟรีฟิวชั่น
เออฟิวชั่น
เฮ้ยรวมพลังและไอ้เหี้ยรูตรงเหี้ยนั่นคืออะไร
มีคนพลาดไปแล้วรู้
เฮ้ยเดี๋ยวกูอุดให้
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้เดี๋ยวกูเคลียร์ให้เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ดูนั่นน่ะ เอาไอ้สัส
เฮ้ยใครแทงยาวมาลงตรงนี้ทีไอ้สีม่วง
ตรงนี้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สีเหลือง
มึงแย่งกูยังไงแย่งกู
มึงเล่นเป็นคู่กันสองคนโอเค
โอเค
กูคู่กับเล็กอะกูคู่กับเล็ก
อ่ะกูจะคู่กับใครกูสีน้ำเงิน
กูสีเหลือง
สี
กูคู่กับเบเกตแล้วกัน
กูไม่คู่กับใครนั่นแหละ พวกมึงแม่งโง่
มันออกมาให้แต่กูฟิวชั่นนะมึงดูดิ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว เฮ้ยไอ้ลุง
ไอ้เจ๊
กูจองกูจอยโง่ เฮ้ย
ตรงไปช่อง
ตรงนี้เดี๋ยวกูลงให้เดี๋ยวกูลงให้นี่
กูลง
ตรงนี้เป๊ะ
ด้านขวาสุดด้านขวา
ขวาสุดขวาสุด
ขวาสุดลงเร็วลงเร็ว
โอเค
ลงเลย
เพราะฉะนั้นแล้ว
ชิวกูตรงนี้กูตรงนี้
โอ้พอเป็นงานแล้วก็ผ่านแล้วเนี่ย
อ๋อ
ได้อยู่
เริ่มเร็วได้สัตว์
สบายสบายสบาย
ขอลงตรงนี้
ชิวชิว
เฮ้ยกูขวาสุดกูขวาสุด
ใครมันมาแย่งรูกูวะ สีม่วงใครวะ
ไอ้เหี้ยไอ้สีแดงกูแย่
เฮ้ยเดี๋ยวเนียงเดี๋ยว
ได้อยู่อีกสี่ครั้ง
เอ้าชนกับพี่บอยพอดี
กูลงขวาสุด
ตรงกูบ้างดิ
กูลงขวาสุดกูลงขวาสุด
มึงจะตันแล้วเนี่ย
คือเหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยมาตั้งอ่ะเว้ย
ขวาสุดขวาสุดไอ้ยัดแม่ขวาสุดอีกแล้วขวาสุดอีกแล้ว
กำลังจะไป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 
เอาแล้วมึงไปขยับ
ตั้งดิ
เดี๋ยวเราเทคยาวก่อนโอเค
เข้ามาแอเรียแล้ว
โอเคโอเค
ใครดีใครได้
คุ้มกว่า
พี่ลง
คุ้มกว่าพี่คุ้มกว่า
ผม
เฮ้ยจะผ่านแล้วเนี่ยโอ้
แกได้แล้วเนี่ย
เจมึงยอมแพ้
โอเคโอเค อันนี้เหี้ยอะไรเนี่ย
ผ่านแล้วเนี่ย
อันนี้ขออันนี้ขอ
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ได้เขาซอกได้เขาซอกได้
กูเข้าซอกกูเข้าซอกกูเข้าซอก
เขาซอกได้เขาซอกได้
หายาวๆหายาวๆกู
ยาว
เออ
เป็นเรื่องเลยใช่ไหมเป็นเรื่องใช่ไหม
เฮ้ย กระจอก
ถ้ามึงไม่สับปะรดกดไอ้เหี้ยเอ็ดลงมารัวๆกูว่ามันก็ไม่ยาก เย่
นี่เหี้ย
อะไรเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
โอ้
ยเด้งเด้ง
เด้ง
อ๋อเด้ง
เฮ้ยชอบ
เด้งให้ไปตีเด้งให้ไปตี
อ๋อต้องห้ามให้มันตกสักอันเลยนะห้ามให้มันตกสักอันเลยนะ
งั้นผมไม่เล่นละโชคดี ไม่เล่นละโชคดี
ต้องเล่นส่ง
ช่วย
<laughs>
เอ้ย ตกได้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 
พี่บอยอยู่เฉยพี่บอยอยู่เฉย
อยากให้มันลงเยอะ
แล้วไอ้เหี้ยซ้ายสุดนี่คือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้บอยอย่าปล่อยมือได้
พี่บอยอย่าปล่อยมือพี่บอยอย่าปล่อยมือ
ไม่มันตกไปไม่เป็นไรขอแค่ตก
มันตกแค่ตกไปมันจะหายแค่นั้นเอง
อ๋อตกไปหาย
ปล่อยเลยปล่อยเลยบอย
แล้วโอเคพี่บอยปล่อยได้
มันจะเรียกยากขึ้นนะถ้ามันน้อยลง
ใช่ใช่แต่มันจะน้อยลง
ขอแค่อย่าหล่นทุกลูกแค่นั้น
ได้อยู่ได้อยู่ easy อยู่ easy อยู่
สบายแล้วสบายแล้ว
สองลูกสุดท้าย
ให้โดนเหลี่ยมดิ
เฮ้ยมึงดูกันดีๆดิ
เหลือสามลูก
ชนแล้วชนแล้วหนึ่งเห็นป่ะ
หมดแล้วหมดแล้วเนี่ยเขียวแล้วลงเขียวแล้ว
กู
ผมไม่ขยับไปไหนแล้วโชคดีทุกคน
นี่ดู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 
ดูด้านขวาด้านขวาด้านขวา
ดูดีนี่โดนเป๊ะเอ้ย
ดูกูดูกูดูกู
ไม่
การต้อง
นี่ที่ไม่โดนว่ะเฉียดฉิว
ซ้ายซ้ายซ้ายมันไม่โดนสักที
แล้วมันจะแยกกันทำไมวะไอ้
อยากงง
ทำผลงานเงี้ยทำผลงาน
อยากงงอ่ะ
อยากมี
ใครดี
เฮ้ย
ใครดีกู
เอ้ยเอาอีกแล้ว
ใครดีใครได้หรือว่า
เหมือนนั่งดู
เราเลี้ยงบอลให้ไปด้านนั้นขวากันไหม
นี่ไอ้ซิกแซกเนี่ยกูว่าโดนแล้วไอ้ซิกแซกเนี่ย
เหมือนนั่งดูเครื่องหมาย DVD เคาะมุมเหมือนตอนนี้
เดี๋ยวเราเล็ง
แย่งแย่ง
ดอกคนนึงด้วยดอกคนนึงจะตายหมดจะตายหมดคนดอกทุกคน
ได้เลยกูดอกเอง
ทำไมอ๋อถ้ามันหมด
เวงเวง
ไปแล้วขึ้นมาพี่เข้ามาแล้ว
มันมาก
ถ้ากระดอกผ้าจะตายน่าตาย
ง่าย
อาจจะยิงเอเลี่ยนเอาเตอร์อีกแล้ว
ไม่
อีกแล้ว
speed up
โอ้
โฟกัสให้พื้นเต็ม
โอเคโฟกัสที่พื้นเต็ม
เร็วกว่าเดิมหลายเท่า
มาก่อนลงก่อน
เสียประสานพี่พีลุยผมตามไม่ทัน
ไม่ทัน
เขารีบลงกันตามไม่ทันจู่ๆก็มาจากฝั่งซ้าย
ทำไมวะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เจมเขามาขัดตรง
ชิงดีชิงเด่นในเกมทีม
นี่เดี๋ยวก็ชนะแล้วเนี่ยเห็นเปล่า
ชิงร้อยชิงล้าน
อะไรมึงมาเล่นอะไรกูค่อยๆลงทีละบล็อกแล้วกันเอาเถอะ
พวกมึงต้องค่อยๆลงกูต้องให้กูรีบไอ้เหี้ยเฮ้ยอันนั้นไอ้บูมลงให้เหลี่ยมนะ
เทพอยู่กูอะ
ไม่จริงพี่
พี่
ไม่จริง
โฟกัสแค่บรรทัดต่อไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกได้
ต่อไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวะไอ้เหี้ยวะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อีกอันเดียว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 
เอาไอ้อะไรเหี้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
มันจบแล้ว
มันมีรูมันมีรูพี่
ทุกคนมันจบแล้ว
เอาแค่บรรทัดนี้บรรทัด
บรรทัดเนี้ยบรรทัดเนี้ย
กูงง
ยังได้บรรทัดนึง
เฮ้ยขวาขวาขวาสุด
บรรทัดนึงบรรทัดนึงบรรทัดนึงต้องการสองต้องการสองต้องการสอง
ใครมาติดตรงผม
สองอ่ะสองอ่ะขวาขวามึงก็บิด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 เออไอ้สีเทาเออ
เกือบไปแล้วพวกเรา
ผมโดนพี่เจมส์ดันมาเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมึงดูเล่นโคตรทุเรศเลย
ใครดีใครได้ดิวะ
เป็นรูเต็มไปหมดเลย
มึงดูสีกูดิแม่ง
เนี่ยอะไร
ดอกแต่ว่ามี
อันนี้มีสงสัยเหรอ
เฮ้ยมาดูกูดิอย่าแย่ของกูนะมันจะตรงอย่างเดียวเลยเห็นป่ะ
อ๋อเออ
เออว่ะเด้งดึงว่ะ
ได้เราไม่ต้องอยู่เฉยๆก็ได้พี่
ตรงมาก
ห้ามโดนไอ้เครื่องหมายนั้น
ปิ้น
ห้ามโดนเครื่องหมายนี่ให้พ่อเล่น
ผมว่ามันโดนได้นะ
แล้วมันคืออะไรวะ
ไม่เป็นไรที่มันตกได้ไม่ต้องมาดูอาจจะแบบโดนแล้วมันระเบิดบล็อกข้างๆหรือมั้งผมว่า
ไอ้สีแดงมึงหยุดได้ไหมที่มันไม่มีอะไรให้มึงโคแล้วน่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยมาแล้วครับแล้วจังหวะนี้เราโป่งไปแล้วโอ้โห
อ๋อมันเร็วขึ้น
เฮ้ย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 กูรู้แล้วมันคืออะไร
คุณไม่ดีคุณไม่ดี
สงสัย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 
เฮ้ยเลย
โอ้ชิบหายแล้ว
อะไรกันเลย
ลูกเดียวเล่นในคุ้ม
โอ้แย่แล้วทุกคน
ลูกเดียวเราก็สามัคคีเลย
แย่
สามัคคีคือพลัง
ลูกเดียวนะ
ทำไมมันไปแนวนั้น
คิดว่ายังไงกันเราต่อตัวขึ้นไปว่าเราต่อตัวขึ้นไปดิเราต่อขึ้นไปโบกเลย
ไปดูแล้วมันไปดูแล้ว
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้
กูหมดต่อตัวขึ้นมาต่อตัวขึ้นมาเร็ว
ไม่ปล่อยมันพี่ปล่อยมันปล่อยมัน
ไปดูดิมันเป็นเคลียร์หมดเลย
มันเคลียร์ทุกอย่างเลยพี่
เออ
ไอ้ชาติหนึ่ง
ไม่มึงต่อตัวขึ้นมาเราจะได้ไปโมงแบบระยะนู้นเลยไง
แล้วถ้ามันพลาดอ่ะ
แล้วมันพลาดอ่ะพี่
มาก็แตกอ่ะ
เจมส์จะมาโง่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตร perfect เลยว่ะ
เฮ้ยมันกำลังมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ทางไหนกันแน่กันจะมาทางไหน
ยังไงเราก็แค่ต่อตัวแล้วก็โมง
ต่อตัวต่อตัว
แล้วก็หม่งลงล่างไง
ถ้าเราพลาดครั้งหนึ่งเราจบเลย
เออเฮ้ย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 ดอกไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกไม่กูไปแล้วกูไปแล้วไม่ใช่ผลงานกู
รีบเดาะรีบเดาะรีบเดาะรีบเข้า
ไม่ใช่ผลงานกู
นึกว่าเกมผี
จบแล้วจบแล้ว
เดาะรีบเข้าพวกเรา
ทำไมกูเล่นเกมแบบนี้แล้วกูเหงื่อออก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เห็นเจ็บเลย
อ๋อมันให้
มึงต้องกระโดดหลบให้มัน
ให้มันเข้าไปอ๋อทุกคนต้องกระโดดทุกคนต้องกระโดดหลบ
อ๋อ
เว้นระยะให้เรากระโดดกัน
ใช่เว้นระยะ
เว้นระยะให้เรากระโดดกันนะ
คนกระโดด
เอ็กโปร
โอเค
ทำไมต้องเว้นระยะให้เรากระโดดกันเลย
อย่าให้มาดูอ่ะ
มันยังไม่พ้นคนแรกเลยเนี่ย
อย่า
มันต้องจัดตำแหน่งกันดีๆไว้เดี๋ยวเอา
ตำแหน่งกันดี
ไม่เชื่อมันไม่
แค่ space bar เฉยเลยพี่แค่ space bar
มันแค่จะไม่บายเฉยแต่ยังไม่เคยเกินคนแรกเฉยอันนี้ผมกินเลย
โอเค
Reaction
รู้สึกเก๋
เฮ้ยมึงกระโดดมันเป็น step นี่เป็นคลื่นอะ
เรียกฉันเป็นคนแก่ตอนนี้
แย่แล้วครับผม
พี่วีมันอยู่นิ่งๆดิ
เขารับเขากินทุกลูกเลย
โอ้โห
ไอวีอย่าวิ่งดิ
นี่อย่าวิ่งดิมันกระโดดเฉยๆดิ
เฮ้ยโดนต้องหลายลูกด้วย
ยังไม่แตกด้วย
โอ้โหมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น
เร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิม
มันเร็วกว่าเดิมมันเร็วกว่าเดิม
อ๋อจี
เออ
โอ้โห
เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
มันยิงเร็วมากอ่ะ
โอ้ยากอะไรวะ
โอเค
เฮ้ยกันไอ้ยาพี
กด
ไอ้มึงออกไปมึงออกไปมึงออกไปไอ้สัตว์
กดไม่ออกเลยผม
ไอ้ทุกคนกระโดด
เฮ้ยบอยมันกดกระโดดดิ
ก่อนเยี่ยม panic
พี่บอยเขากดไม่ออกแล้วเขาขำเขากดไม่ออก
กดกระโดดดิ
ไม่เอางี้คือพวกมึงอะมองคนข้างหน้า
อ่ะพวกมึงมองคนข้างหน้าคนแต่ละคนโอเคไหม
แค่คนข้างหน้าตัวเองไว้พอเขา
แม่คนข้างหน้ากูยังไม่มาถึงก็โดดเหมือนกัน
อ่ะพร้อมนะพร้อม
กูมอง
นะ
โอเค
ไม่ได้ผลเลยเว้ย
อย่าเพิ่งอ่ะ3 2 1กูพร้อมละ
วัน
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ยัง สัตว์
มันเหมือนเรา
ไอ้กูเครียด
กูมองแต่มึงเนี่ยเจ็บ
ไอ้เจ็บกูต้องซีนซ่านไปอยู่หลังสุดไป
ไปไอ้เหี้ยหน้าสุดแม่ง
เฮ้ยถ้าเรายืนติดกันเลยได้ป่าวะแล้วแบบโดดห่างกัน
ไม่มันยากมันยากอยู่
ยาก
เอาใหม่
ใช่มันจะเรือเราพร้อมกัน
กูทุกดอกเลย
โอ้มันเร็วมากเลยว่ะ
เหี้ยเล็กมึงยังยืนนิ่งดีเหี้ยเล็กยังยืนนิ่งดี
อ๋อโทษที
ไอ้เล็ก
เออกูเล็งอยู่อย่าเรียกดี
ไอ้เหี้ยมึง เอาไป
เฮ้ยถ้าอยู่ใกล้กันเป็นคู่อะ
ถ้า มันก็ต้องโดดจังหวะ
หนึ่งสองสามหนึ่ง
เฮ้ย
สาม
แค่นี้เองโหเอ้ย
ปวดคอเลย
ปวดกรามปวดกราม
นี่ถ้ามันตายด้วยพวกเราไม่ผ่าน
โดนยิงก็ตาย
แล้วคนตาย
เหงื่อออก เหงื่อออก
ฮะเดี๋ยว
อะไรนะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ต้องลอยขึ้นไปอ่ะ
อ๋อให้มันเอียงให้มันเอียงให้มันเอียง ให้มันเอียง
ให้มันเอียงไปทางด้านไหนก่อน
แต่พี่ให้มันเอียงไปทางนั้นมันขยับยังไง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไปด้านขวาก่อนไปด้านขวา
เราต้องขวาก่อนอ่ะ
ขวาขวาแล้วก็ซ้าย
อ๋อเราต้องเป็น standby รอเราต้องเป็น standby รอ
ขวาหยุดซ้ายลง
โอเคซ้าย
แรงไปเลย
ช้าไปเราเร็วไป
ไม่ใช่แค่สองคนแค่สองคนพอ
แค่สองคน
แค่สองคนซ้ายกับขวาพอ
ค่อยๆลง
เอาซ้ายไป
อ่ะผมโดดละ
โอเคได้ ซ้าย
แล้วมึงกระโดดซ้ายขวาต้องสามขวาต้องสามขวาต้องสามเชื่อกู
ผมขึ้นไม่ได้เอาเลย
แล้วมึงไม่โดดลงไอ้โง่
มึงไอ้ห่วงอยู่นั่นแหละ พวกมึงต้องขึ้นได้เร็วสามคนด้วย
เอาไปดิขวา
ไอ้มันไม่ต้องขึ้นเร็วๆก็ได้มึงเดี๋ยวมึงโดดลงอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
มึงโดดเลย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 
เอ
เสร็จแล้วมาทางขวาเลยนะ
กูโดดลงก่อน
ขวาขวาลง
มันต้องมี torque เนี่ยกูว่าขวาเนี่ยเราต้องเร่ง speed นะ
โอเคลงขวา
ลงลง
ไปขวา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 เราต้องให้มันลงเร็วเราต้องให้มันลงเร็วเห็นป่ะอีกได้ป่ะอีกคนนึงได้ป่ะไปแก
ไปแก
เ
ฮ้ยได้อยู่
เดี๋ยวกูออกเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
หมวกอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ต้องให้เบ้งไปข้างหน้าจัดการทั้งหลาย
อ๋อเราต้องลง
มันโดน
มั่วเลยเนี่ยมั่วเลย
แล้วมันจะล้างพื้นพวกเราตายหมด
อย่าลงพื้นวอ
อย่าลงพื้นโอเค
เฮ้ยต้องดอกไปปะเนี่ยเหมือนจะต้องเดิน
ดอกไปดอกไปต้องดอกไป
ต้องดอกไปต้องดอกไป
โอ้ยอย่างนี้เลย
โอ้โอ้
ไปหนึ่งสองสาม
เหลือไม่กี่ลูกแล้ว
เหลือไม่กี่ลูกแล้ว
รอดแล้วรอดแล้วเราชนะแล้วรอดแล้ว
ถึงประตูแล้ว
เราอาจจะต้องถึงไปถึงประตูนะ
ได้เราเลี้ยง
รอดแล้วรอดแล้ว
เราเหลือสองลูก
เดี๋ยวสองลูกสุดท้ายแล้วก็จะไม่เหลือแล้วก็ไม่เหลือแล้ว
เราเหลือแค่ลูกเดียวเหลือแค่ลูกเดียว
เหลือลูกเดียววิ่งตามมาดิเฮ้ยวิ่งตามมา วิ่งตามมา
ไม่เหลือ
ไอ้ภูมิยิง
พี่บูมเลยเยอะ
เริ่มจากการผลักไปให้หมดเลยผลักไปข้างหน้า
ผลักไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าผลักไปข้างหน้าผลักไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าอย่างเดียวไปข้างหน้าอย่างเดียว
ว่ามันก็แค่เอากุญแจแล้วไขออกไปเว้ย
อ๋อใช่มันไม่ต้องมันต้องมันบีบทั้งหมดมันแค่ขอย
ขอแค่พังกุญแจไขออกไปได้
กุญแจได้ได้
<laughs> <laughs>
อ๋อ ตับตับ
ไอ้กูแย่แล้ว
แต่ก็ต้องเยี่ยมหมดเมื่อกี้เหมือนหมด
ใช่ต้องเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง
ชิบหายแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย
กูไปไม่ได้แล้วนะ
โอโน โอโนเหลือ
ลูกเดียวลูกเดียว
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้มัน
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ reset ต้อง reset
ต้องดอกไปอ่ะ
ดอกกลับมาดิ
ปึ๋ง
ดอกไปอยู่
ได้กลับมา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  กลับมาก่อน กลับมาก่อน
ยืนมอง
มาสู่ไม่คิดจะเหลือไว้เลยเลย
กูพยายามอยู่ได้ละได้มาคลองละ
เดี๋ยวได้เรารักษาแค่ลูกนี้ห้าลูกนี้
รักษาขากลับไป
เราต้องรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวมันไปทำลายบล็อกแล้วตามมาไม่ได้
ไป
ให้มันกลับไปนะย้ายมันกลับไปนะ
ย้ายมันกลับไปย้ายมันกลับไป
เนี่ยประตูอยู่แค่นี้เอง
โอ้โห
มันต้องทำลายไง
แค่บล็อกเดียว
เราต้องโมไอ้สัตว์เราต้องโมไปอัด
โม
เลี้ยงมันเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลนี่
เอาเหี้ยไหลลงพื้นไปแล้ว
เหลือ3ลูกเหลือ3ลูก ไปหมดเลย
เลี้ยงกลับมาหน่อยเลี้ยงกลับมาหน่อย
ไอ้เชี่ยบอย
เอ้ย เหลือ
โอ้โหกลับมาก
ลับมา
เฮ้ย เฮ้ยเหลือ
เหลือลูกเดียวเหลือลูกเดียว
ต่อขบวน
เออ
ทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว
เอาเหี้ยมาจากไหนลูกวะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กุญแจกุญแจเฮ้ยดอกก่อนดอกก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เข้าไม่ดีเปิดประตู ไอ้ เปิดประตู
เราจะตายกันหมด
ดอก ต้องกระโดดด้วยไม่งั้นมันหาย
อ๋อต้อง
ต้องมงต้องมงบึ้งบึ้ง
โอเค
เฮ้ยยืน
ไม่หา
จัดช่องไฟจัดช่องไฟ
หามุมที่มันทำได้
เฮ้ยมัน
เล็กมึงต้องกระโดด
เป็นจังหวะเป็นจังหวะ
ต้องกดกระโดดต้องกดกระโดด
อ๋อกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
โอเคอยู่ตรงนั้น
โอเคอยู่นะ
กูได้อยู่ตรงนี้
โอ้ง่ายอ่ะอันนี้ง่ายมากเลย
สรุปไม่ลงขวดเลยเหี้ย
อ๋อ จบแล้วจบแล้ว
โอ้ง่ายจัง
เอ้ยเหี้ยนี่ด่านสุดท้าย
ด่านสุดท้ายอะไรอ่ะโง่เลย
ลองไปลาดปาร์คมันต้องยังไงนี่
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มึงกล้าดูถูก
ไอ้เหี้ยถ้าเล่นคนเดียวดอกไงวะเล่นคนเดียว
ด่านนี้มันน่าจะง่ายเพราะว่าเราเล่นหลายคนไว้ถ้าเราเล่นน้อยคนมันน่าจะต้องขยับไป
ชิบหายไววอร์